เดี๋ยวให้ดูนะ กิน ชิมเลย
เมาแล้ว เมาแล้ว
จอน
ฮะ
เมาเหรอ
อะไรนะ
เมาเหรอ
อะไรนะ
เมาเหรอ
เมา
จอนอ่อนแอเหรอ
กินแล้ว มีผู้ช่วยกิน เอากินเลย
จอนอ่อนแอว่ะ
ฮะ
อ่อนแอ
ยอมรับ
ก็ว่าอะไรยอมหมด
จอนไวน์หมดยัง
อะไร
ไวน์หมดยัง
อะไรกินได้หมด โอ้
สองขวด
หมดหรือยังไวน์อ่ะ
ฮะ
ไวน์
โอ้ หมดแล้ว
จริงอ่ะ
ตั้งแต่ 2 ทุ่มแล้ว
ถ้าปู่มาป่านนี้ก็นอนหลับคุณคลอกคลอก
ถ้าทางจะหิวนะจอน
มานี่ประเดี๋ยวนี้
อร่อยไหมจอน
มานี่ประเดี๋ยวนี้
มานี่
กินอะไรได้หมดทุกอย่างเหรอ
ฮะ ไอ้แจ็คเมาเหรอ
พี่แจ็คเมาหรือเปล่า
กินไอ้นี่ปะ
ขนมถ้วยอร่อย
ปากแจ็คเมา
ขนม
พี่แจ็คไวน์หมดหรือยัง
หมดแล้ว
ป้า นี่กินหรือสูบกันเนี่ย
อ๋อ เจ้าเมาหรือยัง
วาสนาดีแหละ ได้ลูกดี